สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการ NIKKE ประชาชนชั้นในหรือชั้นนอกของอาและแรปเจอร์ผมพนักงานขับรถไฟแห่งกาลเวลา AZX สถานีต่อไปที่รถไฟขบวนนี้จะมุ่งไปก็คืออดีตหรืออนาคตฟันเนื้อฟันยังมีฟันรออยู่
安全運行してまいります。
<laughs> เรามาเปิดกาชากันดีกว่าครับผม กับ2ตัวละครใหม่ นั่นก็คือ บิสแล้วก็ ดีเซล เปิดไม่เยอะหรอกครับ เอาสักตัวนึงงั้นขอเลือก บิสแล้วกัน character design ถือว่าใช้ได้กับตัวรุ้ง70 ใบโอเค เราจะเปิดสัก ทองแล้ว มาเลย ในช่วงวันคริสต์มาส วันแห่งความสุขและยินดี ใบที่หนึ่ง <laughs> Merry Christmas รถไฟแห่งกาลเวลา AZX <laughs> มาสิแล้วสินะครับ อู้ อยู่คนที่3ซะด้วย ยินดีต้อนรับ
武装点検か。ご希望の目的地まで安全運転で運行してまいります。
พนักงานคนแรก ขึ้นสู่ขบวน <laughs> ต่อไปก็ ดีเซล เหลืออีก5ครั้ง รถไฟแห่งกาลเวลา AZX จะมุ่งสู่อดีตหรืออนาคต <laughs> ไม่เป็นไร มาเลยขอรับ ฟันเนื้อฟันยังมีฟันรออยู่ อู้ความฝัน และโชคชะตา มิสลิดเหรอ บัดซบเฮ้ย
喜ぶがいい。
ราพาสโต
最
<laughs> ขจัดดวงก่อน ฝันเหนือฝันยังคงมีฝันรออยู่ สุดที่ปลายทางของเรายังคงได้เจอกัน โอ้โหนึกว่าจะได้ <laughs> ใจหาย ไปดีเซลฉัน reset ดวงหมดแล้ว เหลืออีก3ครั้งนะดีเซล บทเพลงของเธอจะเป็นสิ่งที่เหยื่อใจของ ผู้บัญชาการทั้งหลาย ครั้งที่หนึ่ง โอ้ ครั้งที่สอง แหมผมก็อยากเก็บไว้เปิดปีใหม่มั่งนะ ได้ข่าวว่าเป็น ใครนะ <laughs> ราพี่นีออน ราพี่นีออนแล้วก็ใครนะ อ๋อแอนิส <laughs> ฉันจำชื่อตัวละครไม่ได้ อู้พอบอก <laughs> แอนิสสองคนเลยแหละ เปิดอีก2ครั้งได้800ตั๋วทอง โอเค ได้อยู่ ผมกลัวปีใหม่มัน3ตู้เลยดิ ตู้เก่าแล้วก็ตู้ใหม่อีก2ตัว น่ากลัวจังเลย โอ้ โอเค ครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะได้การันตี นะดีเซล ครั้งสุดท้าย ขอให้โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกัน โอเค สงสัยโชคชะตาจะนำพาให้เราไม่ได้เจอกัน ตืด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  เหลือ 4,000 อะเลขไม่สวยวะไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบเลยซะเลย ขอให้โชคชะตานำพาให้เรา มา เจอกัน โอเค ได้เวลาฝืนลิขิตละ เรามาฝืนลิขิตกันดีกว่า ในเมื่อโชคชะตาจะนำพาให้เราไม่เจอกัน ก็เรามาฝืนลิขิตกันดีกว่า
ゆっくりご覧ください、指揮官。
อ่าฮะ200
決済は電子領収書で問題ありません。
ขอบคุณครับผม
幸せを乗せて走る AZX にようこそ。
แม้ก็ต้องเอ่ยคำนี้แล้วสินะ
今回の旅も指揮官とご一緒できて
พูดให้จบปะ
とっても嬉しいです。
แม้ก็ต้องเอ่ยคำนี้แล้วสินะขอรับบอบายบาย แล้วเจอกัน ขอให้โชคชะตานำพาให้เรา มาเจอกัน